วันนี้ก็เป็นวัน ดีที่เราได้มายืนอยู่ที่ภาคตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่จังหวัดตราด เยี่ยมเยียน พี่น้องเกษตรกรเวิลด์แพลนท์น่าชื่นอกชื่นใจมาก ผู้คนครอบครัวเวิลด์แพลนท์เวิลด์คลาสมากันล้นหลาม ไม่ได้มาเพียงเพื่อชมคอนเสิร์ต มารับรู้เรื่องราว มาเห็นบริษัทตัวจริงเสียงจริง วันนี้ได้มาพบกันแบบใกล้ชิด โต๊ะจีน สามร้อย กว่าโต๊ะ รวมทั้งนักร้องที่ชื่นชอบ ทั้งหญิงธิติกานต์และวิทย์ไฮเปอร์ ก็เป็นความภาคภูมิใจ เป็นการเรียนขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจวางใจในผลิตภัณฑ์ และเห็นว่าให้ผลดีกับพืชพันธุ์ของเขา สามารถที่จะทำให้เขาดำรงชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น และยั่งยืน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ World Class มีความภาคภูมิใจและประทับใจกับพวกเราทุกๆท่านทุกๆส่วน
จริงๆแล้วก็โปรเจกต์ WCI สามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ตจริงๆเรามีนโยบายของเรามานานแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยเรายังไม่ได้ทำวันนี้ละค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เลิกดีละ เราเริ่มสัญจรกันแล้วค่ะ โดยการใช้คอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็มีนักร้องที่มีคุณภาพนะคะ ที่จะไปช่วยในเรื่องของมอบความสุขนะคะ ให้กับเกษตรกรในในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ และวันนี้นะคะจากนครศรีธรรมราชเราก็สัญจรมาที่จังหวัดตราด แล้วเดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าเราจะสัญจรไปไหนกันอีก งานยิ่งใหญ่แบบนี้มีที่ World Class เท่านั้นค่ะ
เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ว่าพื้นที่ของเรานี้เป็นพื้นที่การเกษตร
หมายเลขอะไรคะ หกเก้า ศูนย์ หนึ่ง